รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใหม่ Isuzu Mu X ถึงแล้ว อ๋อ
โอ้นี่ร้านกองดิดฮะ ร้านหนังสือมันเหมือนมันเหมือนสวนสนุกสำหรับผมเลยนะเออจริงๆจริงๆเวลาผมเข้าไปร้านหนังสือนะ
ชอบไหม ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันจะอารมณ์มันแบบเหมือนเด็กเจอของเล่นน่ะ ผมไปไหนผมก็ต้องหาเวลาเข้าร้านหนังสือไม่ว่าจะไปในเมืองไทยหรือว่าเมืองนอก หนังสือนี่เป็นสิ่งที่ผมซื้อเกือบทุกวัน
ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่เวลาเราไปร้านหนังสือเราเห็นหนังสือเราอยากซื้อ
อ่า
ยิ่งเฉพาะเราไปกับคนที่เขาชอบอ่านหนังสือเราก็อยากซื้อตามบ้าง
อ่า
แต่ซื้อไปเก็บเต็มบ้านเลยครับ
ครับ อ้าวแล้วทำไมไม่อ่านล่ะทำไมไม่อ่านล่ะ
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านเลยไม่ได้หาจังหวะอ่านไม่ได้ เออ
เฮ้ยผมว่าการอ่านหนังสือเนี่ยคนที่บอกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะผมว่าไม่จริง
อืม อืม
คุณมีเวลาแต่คุณเอาไปทำอย่างอื่นคุณว่างเมื่อไหร่นะ คุณอ่านเลย
อืม ไม่แล้วพี่ซื้อหนังสือทุกวันพี่อ่านทันเหรอครับ
สบายมากผมเป็นนักอ่านผมอ่านมาตั้งแต่เด็กๆผมสะสมทักษะในการอ่าน
อืม อ
ผมเป็นคนอ่านหนังสือเร็วแต่ที่สำคัญก็คือหนังสือสำหรับผมมันเหมือนอาหารคุณต้องกินทุกวันใช่ไหม
ืม ครับ
สำหรับผมน่ะหนังสือเป็นสิ่งที่ควรจะอ่านทุกวัน
เหมือนเป็นอาหาร
ใช่ครับ
Perspective วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมออกไปค้นหาแรงบันดาลใจ ผ่านชีวิตของนักเขียนที่ถนัดในเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจ หลายๆคนรู้จักเขาในฐานะผู้ก่อตั้งนิตยสาร A Day ใช่แล้วครับ คุณโหน่งวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์ มาดูกันครับ ว่าเขามีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจยังไงกันบ้างครับ
จุดเด่นของที่นี่เท่าที่ผมเห็นเลยก็คือมีหนังสือประเภทวรรณกรรมเยอะมาก
อืม
ยกตัวอย่างเช่น มีทั้งวรรณกรรมต่างประเทศวรรณกรรมไทยนะฮะ นี่มูราคามิเนี่ยเป็นนักเขียนญี่ปุ่น
เออผมได้ยินมานานแล้วไอ้มูราคามิเนี่ยคือคือ
โอ้ย ฮารุกิมูราคามินี่เป็นนักเขียนญี่ปุ่นที่ ที่โด่งดังมากแล้วก็มีแฟนเยอะมากในเมืองไทย
ครับ
นะฮะหนังสือของเขานิยายหรือว่าเรื่องสั้นแต่ละเล่มอะ ขายดีเลยนะฮะพิมพ์ออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดแปลกดีโอ้ที่คุณหยิบมาเนี่ย
อืม พี่ลงวงสวรรค์
คุณเรียกพี่ลงเลยเหรอ
ใช่
<laughs> ผมยังเรียกอาปุ๊เลย
<laughs> เอาก็เห็น เห็นไม่รู้จะเรียกว่าไงลงลงวงสวรรค์
อา ลงวงสวรรค์อาปุ๊ลงวงสวรรค์เป็นนักเขียนโปรดผมเลยครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากเขียนหนังสือคนหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
ครับผมนะฮะ
จากที่เราปลื้มเหมือนแบบคนที่ไม่ได้มีตัวตนในสายตาเขาสักเท่าไหร่ แต่เขามีตัวตนสำหรับเรา
ฮะ
วันหนึ่งเรากลายเป็นคนที่มีตัวตนในสายตาเขาขึ้นมา และกลายเป็นเพื่อนเขาจริงๆ
ครับ
พี่รู้สึกอย่างนั้นป่ะครับ
พอวันหนึ่งผมมาอยู่ในวงการหนังสือบ้างมาเขียนหนังสือบ้างได้พบปะอาปุ๊นะครับคุณลงวงสวรรค์แล้วก็รู้จักกันนะครับเชิญอาปุ๊มาเขียนลงอเดย์เปิดคอลัมน์
ครับ
มีวันหนึ่งผมจำได้ไม่ลืมเลยคือวันนั้นผมเผชิญกับปัญหาชีวิตปัญหาธุรกิจเป็นเรื่องใหญ่เลยทำธุรกิจล้มเหลวอะไรเงี้ยลงหนังสือพิมพ์ใหญ่โตเลยนะก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาหาผม พอผมรับสายบอกโหน่งแล้วนี่อาปุ๊นะอาเห็นข่าวแล้ว ไม่มีอะไรเลย จะโทรมาให้กำลังใจอย่าคิดมากนะ สู้ต่อไปเป็นความเมตตาที่น่ารักมากเลยของนักเขียนอาวุโส ท่านหนึ่งนะครับคืออาปุ๊เคยมีศัพท์คำหนึ่งนะครับเปอร์ที่เรียกคนที่เขียนหนังสือทำหนังสือว่าญาติน้ำหมึก
อืม
ผมรู้ซึ้งถึงคำนี้ในวันนั้นเลยวันที่อาโทรมาหาผมในวันที่ผมรู้สึกย่ำแย่
อื ม พวกเดียวกัน
ฮะฮะใช่เราเป็นพวกเดียวกัน
อืม หลังจากนั้นมีกำลังใจขึ้นมาเลยป่ะครับ
หายเลยครับผมหายเศร้าหายนอยหายท้อเลยฮะ
อืม
ผมรู้สึกขอบพระคุณนักเขียนทุกท่านในชีวิตเลยที่เขียนหนังสือให้ผมอ่านนะครับผมรู้สึกว่า ท่านทำสิ่งที่มีค่ามากสำหรับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
หอมดอกประดวนโอ้โห
นี่หอมดอกประดวน
ปกสวยมากอืม
เป็นเล่มหนึ่งที่ผมชอบมากครับ
ครับ
เคยอ่านตอนเด็กๆอาปุ๊เขาจะมีภาษาของเขาเขาเรียกว่าสำนวนเพลียวลมนะครับ
พริ้วอย่างเงี้ยครับ
พลิ้วๆใช่ครับแล้วก็เขาก็ create ถ้อยคำของเขาเอง
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างให้เปอร์ฟังนะหัวใจเขย่าเต้นร้อนรนในทำนองบรรเลงอลสัมนั้นมีทั้งความระแวงสะพรึงเกรง
เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว อย่างนี้ พี่อ่านให้ผมฟัง เหมือนพี่กำลังอ่านให้สุภาพสตรีฟังได้ไหม ช่วยแบบ
ไม่ได้
บิ้วให้มันช้าลงไม่สมมุติ
เห็นหน้าคุณแล้วอารมณ์ คุณอ่าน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 
ใช่ไม่ไม่พี่พี่อ่านพี่อ่าน
โอเคเทคสอง
ผมอยากเซ็กสองอ่ะ
โอเคหัวใจเขย่าเต้นร้อนรนในทำนองบรรเลงอลสัมนั้นมีทั้งความระแวงสะพรึงเกรงใคร่และคร่ำครวญและเหนียมอายเหงื่อหยดซึมแทบจะว่าทุกขุมขนมือจะเอื้อมผลักบานประตูเปรี้ยและสถาน
โอ้โห
โอ้
แกใช้คำแบบบรรยายอากับกริยาได้ละเอียดและแถมยังเล่นคำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ แบบจนปรนอะไรอย่างเงี้ยเออเออสัมผัสในเออ
ใช่ใช่สัมผัสนอกสัมผัสในแล้วก็ มีอารมณ์อีโรติกอยู่ในเรื่องที่แกเขียนนี่คือ
ใช่
ฝีมือของนักเขียนชั้นครู
เออ
นะฮะ
พี่โหน่งเขียนแบบนี้บ้างป่ะครับ
อ่าไอ อีโรติกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับผมเป็นคนไม่อีโรติกผมโรแมนติก
เออ <laughs> เอาเป็นคนโรแมนติก
โรแมนติกฮะไม่อีโรติกคุณ
เออ อีโรติกก็โรแมนติกได้นะ
คุณนะเดชใช่ไหม
ผมไม่เคยเขียนหนังสือ เออพูดถึงเรื่องเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจอะครับพี่โหน่งที่ไปเจอเรื่องราวต่างๆเงี้ยแล้วพี่เอามันมาพยายามที่จะแบบต่อยอด
ฮะ
ไปยังเรื่องอื่นๆเนี่ยอะไรเป็นแรงผลักดัน
ผมว่าการการเป็นนักอ่านอาจจะมีผลส่วนหนึ่งอะครับเปิดในความที่ทำให้ผมสนใจเรื่องรายละเอียดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งผมว่าอาจจะเป็นเพราะครอบครัวด้วยฮะครอบครัวมีส่วนมากๆครับคือครอบครัวผมนี่เป็น ครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบให้ลูกเลือกชีวิตเองครับ ตัดสินใจทุกเรื่องในชีวิตเองตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างเช่นจะเลือกเรียนสายวิทย์สายศิลป์อะไรเงี้ย อยากเข้ามหาลัยไหนก็ไปเลือกเองเลย สังคมวิทยามันสอนให้เราแบบสนใจครับสนใจเรื่องที่มันอยู่ในสังคม สนใจเรื่องมนุษย์โลกอย่างนี้นะที่มันเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีงามหรือเรื่องเลวร้ายต่างๆนะคุณไปสืบสาวราวเรื่องมันเดี๋ย ทุกอย่างมันเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เออผมก็เลยคิดว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าค้นหามากเลย
อืม
หนังสือแรกๆในชีวิตที่ผมเขียนคือไดอารี่
อืม
แล้วบันทึกประจำวันผมไม่แบบไม่ให้ไก่กานะ
ไม่กลัวคนรู้ความลับเหรอ
ไม่ให้ใครดู ไดอารี่ผมมีกุญแจด้วยนะ
อืม
พ่อซื้อให้ <laughs> มีกุญแจแล้วก็แบบเขียนแล้วก็ซ่อนแต่ผมจะเขียนแบบบรรยายเลยเว้ย พรรณนาโวหารเลยอะเช้าวันนี้แสงแดดส่องลอดหน้าต่าง มากระทบ กับเปลือกตาของเราที่นอนหลับอยู่นะครับเราเราลุกขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงแม่ตะโกนออกมาจากข้างล่างว่าเป็นไดอะล็อกคำพูดเลยนะโหน่งตื่นหรือยังลูก
เอ้ยมัน เออ มันน่าจะมาจากการอ่านหนังสือของพี่ป่ะ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ใช่ป่ะนี่มันคือ pattern แบบเหมือนในหนังสือเลยอ่ะเด็กไม่น่าจะเขียนเองได้ถ้าไม่เคยมีใครไกด์แบบนี้มาก่อนนะ
ใช่เลยใช่เลย คืออ่านวรรณกรรมเยาวชนเยอะไงแล้วก็เลยแบบ
เออ เออเจ๋งมากเลยอ่ะ
อยากเขียนอย่างนี้บ้างอืม
เออ ในบรรดาหนังสือนี่มีหนังสืออะไรที่พี่อยากซื้อบ้างไหมครับ
โอ้โหเยอะแยะเลยฮะ
พี่เลือกให้พี่และเลือกให้ผมด้วย
เรื่องให้เปอร์เหรอ
เออแล้วเดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน
นี่นักเขียนโปรดของผมคนหนึ่งครับเสกสรรประเสริฐกุลอาจารย์เสกนี่ผมว่าผมมีหนังสืออาจารย์เสกทุกเล่มนะอ่านทุกเล่มเลยฮะ
อื ม
งานเขียนของเสกสรรจะมีความเป็นลูกผู้ชายสูงมากประเภทออกไปใช้ชีวิตเงี้ยฮะชอบ
ชอบคนใช้ชีวิต
ชอบคนใช้ชีวิตชอบคนแมนแมนนะครับ
อืม
ชอบคนแมนแมนใช่ผมชอบคนแมนแมน
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พี่ชอบไว้เครา
ไม่รู้เกี่ยวป่ะอาจจะไว้ตามเฮมิงเวย์ก็ได้ เออนี่ก็เป็นเออคุณตั้งข้อสังเกตดีนะ ผมชอบนักเขียนแมนแมน
เออ
เฮมิงเวย์ก็เป็น
เออ
เออร์เนสต์เฮมิงเวย์ วรรณกรรมคุณอ่านไหม
วรรณกรรมไม่ค่อยครับไม่เคยอ่าน
คุณเคยอ่านพันหมาบ้าป่ะ
ไม่เคยครับ
เฮ้ย คุณต้องลองอ่านพันหมาบ้าของชาติขอบจิติสักครั้งในชีวิต
ดังเออแต่ไม่เคยอ่าน
ใช่ผมซื้อให้คุณเล่มนี้
จริงป่ะครับ
ใช่แต่ผมไม่ได้เอาเงินมานะเดี๋ยว
ว้าว อ่าแล้วพี่จะซื้อให้ผมยังไงอะ
คุณรูดการ์ดไปก่อน
<laughs> โหพี่มันยาวมากเลยอะ
โธ่
แล้วผมจะอ่านยังไงเนี่ย
อ่านรับรองอ่านเพลินรับรองอ่านเพลิน
อย่างเล่มอย่างนี้พี่ใช้เวลาอ่านนานแค่ไหนครับเนี่ย
ผมขอสองชั่วโมง
บ้า เจ็ดร้อยสิบห้าหน้าเนี่ยนะ
อาจจะชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำ
เฮ้ย
การอ่านมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะทำไมคนชอบคิดว่าการอ่านเป็นเรื่องยากวะ มันต้องอาศัยสมาธิเล็กๆน้อย
พี่รู้เปล่ามูซาชิเนี่ยผมใช้เวลา
ๆสองปี
เกือบปี
เกือบปี
เกือบปีในการอ่านจบ
เอาแต่เล่มนั้นยากหน่อยเล่มนี้จะอ่านสนุกครับพันหมาบ้านี่ผมว่าเป็นคัมภีร์ชีวิตหนุ่มสาวยุคหนึ่งเลยนะ
เออ
ผมอ่านหนังสือเยอะมากผมดูหนังเยอะมากนะผมเดินทางเยอะมากนะครับ
อืม
ไอ้เหล่านี้มันเป็นวัตถุดิบชั้นดีเลยในการที่เวลาเราจะคิดเขียนอะไรเนี่ยเวลาจะเขียนอะไรก็เหมือนเปิดลิ้นชักนู้นลิ้นชักนี้ออกมา
การหาเรื่องมาเขียนของพี่เนี่ยสามารถหาเรื่องมาเล่าได้ไม่ซ้ำกัน
อืม
ในแต่ละเดือนอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ
ถ้าคุณอยากเป็นคนเขียนหนังสือหรือเป็นนักเล่าเรื่องเนี่ยคุณนั่งอยู่กับโต๊ะนะคุณเล่าได้ไม่ดีหรอก
perspective ของพี่ที่พี่เห็นนะตอนนี้การที่ได้มาที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในมุมมองของพี่โหน่ง
ผมไม่เห็นด้วยเลยกับคนที่แบบก้มหน้าก้มตาที่ต้องหางานที่จะต้องทำเงินที่จะต้องทำงานอะไรเงี้ยครับความจริงอ่ะไอ้ moment ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็น moment อย่างเงี้ยนะครับคุณมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งในวันหนึ่งอะที่คุณจะได้นั่งอยู่ กลางแจ้งออกมาจากห้องแอร์บ้างอ่ะ แล้วก็มี
กินกาแฟ
กินกาแฟนั่ง
ฟังเสียงนกร้อง
มีนกร้องอยู่ตลอดแล้วก็มีนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็สัมผัสกับอากาศบ้างเนี่ยผมว่านี่มันเป็น สิ่งที่ทุกคนทำได้มันเป็นความสุข ที่เรียบง่าย ที่คุณสามารถหาให้ตัวคุณเองได้ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้วผมพบว่าความสุขนั้นเป็นเรื่องเล็กๆง่ายๆแล้วก็อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะ
อืม
ในนาทีเนี้ยผมมีความสุขมากนะผมบอกได้เลย
ณตอนนี้
ใช่ฮะ
ทุ่มลงไปหมดแล้วทุกสิ่ง ฟ้าคอยพิสูจน์ฉัน ชั่วข้ามคืนเปลี่ยนผัน จะไม่ท้อ
เปอร์
ครับ
เล่มนี้ผมเจอแล้วผมผูกพันกับเล่มนี้มาก
อืม
พี่น้องคารามาซอฟ
ยังไงครับ
เป็นวรรณกรรมคลาสสิกของนักเขียนรัสเซียที่โด่งดังมากที่สุดก็คือฟิโอดอร์
อืม
ดอสโตเยฟสกี้
ครับ
ตอนที่ผมอยู่มหาลัยเนี่ยตอนนั้นผมกระหายในการที่จะอ่านพยายามจะหาหนังสือที่เขาว่าเจ๋งว่ายากมาอ่านผมประทับใจก็เพราะว่าตอนนั้นผมเรียนอยู่ปีสองที่มหาลัย
ครับ ครับ
แล้วก็กำลังแบบอยากอ่านอะไรยากๆเนี่ยผมไปยืมคนแรกในห้องสมุดเลย
อืม อืม
ห้องสมุดผมชื่อจอห์นเอฟเคนเนดีแล้วก็นี่เลยวงศ์ทนงผมชอบมากเลยเวลามีชื่อผมเป็นคนแรกที่ยืมเลย
<laughs>
โดดเรียนก็มีนะเพื่อมานั่งอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
อืม อืม
มันยากมากนะ
อืมไม่มีรูปภาพด้วยใช่ไหมครับไม่มีภาพประกอบ
ไม่มี ใช่
เออ
แต่พออ่านเสร็จแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยจิตวิญญาณความคิดผม มันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งว่ะหนังสือมันพูดถึงความเป็นมนุษย์อะครับเขาลากเอาก้นบึ้งจิตใจของมนุษย์ออกมามาตีแผ่ผ่านวรรณกรรมที่ มันเข้มข้นแล้วมันก็ลึกซึ้งมากเลยเรื่องอย่างนี้มันเรื่องที่พูดลำบากมากนะคุณต้องอ่านเอาเอง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันครับ ว่าคุณโหน่งจะแนะนำให้เปอร์อ่านหนังสืออะไรบ้าง
เวลาเท่านั้นจะตอบ